สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ไขปัญหาที่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ หรือที่มันขึ้นมาแบบอัปเดตอย่างเดียวเงี้ยหรือเป็นภาษามั่วๆอย่างเงี้ยแต่เห็นคำว่าอัปเดตก็คืออาการเดียวกันนะครับ ดูที่ไฟล์ error เนี่ย จะเป็นอาการเดียวกันหมด วิธีแก้ไขคือ ให้เข้าไปที่โฟลเดอร์เกมนะครับ นี่โฟลเดอร์เกม จะเห็น สาม ตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม เนี่ยสามตัวเนี้ย ให้กดคลิกขวาตั้งแต่ตัวแรก เลือก Run As แล้วพิมพ์ yes ลงไป พิมพ์จนกว่าจะเสร็จนะครับ Enter จนกว่าจะเสร็จ พิมพ์ลงไปเรื่อยๆ ทำตัวที่สองต่อ ทำตัวที่สามต่อเลยครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว เราลองเข้าเกมเลย เออ ผมจะบอกอย่างหนึ่งว่า หากดับเบิลคลิกแล้วเลือกกด Start Game เนี่ย เกมมันไม่เด้งขึ้นมาเนี่ย ให้เราคลิกขวานะครับ เลือก Run As นี่คลิกขวาเลือก Run As นะครับ แล้วกด Start Game เข้าไปเลย ผมขอบคุณมากครับ เสร็จแล้วครับ